รู้ว่าเหตุหรือสมุทัย เหตุของทุกข์นั้นมันคืออะไร มันจะทำให้เราเนี่ยนะ เข้าใจมันแล้วก็หาทางออกจากทุกข์ตัวนั้นได้นะ ตัวแรกชาติปิทุกขา เกิดเป็นทุกข์ นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องบ่นแล้วล่ะเกิดแล้วนะจบ ชราปิทุกขานี่กำลังมาลุกลานเราอยู่นะความแก่นะความแก่เป็นทุกข์นะมันก็มาหาเราตลอดเวลาเพราะนั้นเราก็ต้องพิจารณามันว่าความแก่นั้นมันเป็นธรรมดานะฮะเราไม่อาจล่วงพ้นมันไปได้นะเราก็ดูไปเรื่อยๆว่าเกสาโลมานะคะทันตาตะโจใช่ไหมว่าไอ้ของพวกนี้ที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพนะฮะผมมันก็เปลี่ยนไปนะจากเยอะเป็นน้อย จากขาวจากดำเป็นขาวอะไรเงี้ยถ้าใครจะไปแต่งเป็นสีอะไรก็ทำไปนะ แล้วก็อย่าง ทันตาอย่างเงี้ยฟันเราใช่ไหมเมื่อก่อนก็เยอะดีต่อไปก็เหลือน้อยลงนะจำนวนของฟันปลอมก็ค่อยเพิ่มขึ้นฟันจริงก็น้อยลงน้อยลงอย่างนี้มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับส่วนตัวที่สามก็คือมรณะปิทุกขังก็คือความตาย เป็นธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วทุกคนยังไงไงก็ต้องตายนะเราก็กลัวมันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตายมันเป็นยังไงมันน่าจะเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรา ปฏิบัติธรรม ความตายมันก็จะกลายเป็นว่าจิตสุดท้าย มันไม่ได้ทุรนทุราย ไม่ทุรนทุรายจิตสุดท้ายไม่ทุรนทุรายจิตที่ไปเกิดใหม่ก็ไม่ทุรนทุรายเพราะนั้นถ้าเรานิ่งสงบมีความสุขนะกับชีวิตเราอยู่กับธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆตอนที่จะตายเนี่ยไปเกิดใหม่จิตดวงแรกมันก็จะเป็นจิตของธรรมะ นะเกิดนั้นก็เกิดดีนะส่วนต่อไปจะไปมืดเป็น ไม่มืดอะไรก็แล้วแต่การกระทำของชาติต่อไป อ้าวต่อไป ก็คืออีกกลุ่มหนึ่ง <coughs> สามตัวแรกนี่ที่เรียกว่าทุกข์ประจำใช่ไหม อีกกลุ่มหนึ่งข้างล่างเนี่ยเป็นทุกข์จร มันมามั่งไม่มามั่งครับ บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีอ้าวโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ตัวนี้ห้าตัวนะห้าตัว นะแถวเดียวเนี่ยห้าตัวโศกปริเทวะทุกข์แล้วก็โทมนัสแล้วก็สุปายาสาปิ นะก็อุปายาสาปิก็ห้าตัวนะตรงนี้ก็คือความโศกความร่ำไรรำพันอะไรพวกนี้เราก็พอเข้าใจคำนี้ว่ามันมาถึงเรานะบางคนที่บอกว่าร้องซะจนไม่มีน้ำตาจะร้องนะมีคนถามพระเจ้าบอกว่าเวลาที่คนตายเนี่ย ควรจะโศกเศร้าสักกี่วัน ควรจะเอาไว้ทุกกี่วันนะพุทธเจ้าก็เลยบอกว่ามันก็แล้วแต่โยมว่าจะกี่วันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเยอะ มันแค่ว่าพอเราหายใจสักไม่กี่ครั้งแล้วเราเข้าใจคำว่า ความตายเป็นธรรมดา เราไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ความพลัดพรากก็เป็นธรรมดาเราไม่อาจ ล่วงพ้นในความพลัดพรากนี้ไปได้ท่านก็พยายามบอกอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสักอย่างเก่งเลยไม่เกิน2 วัน นะก็คือมันอยู่กับเรามานานน่ะคนบางคนที่อยู่กับเรามานานแล้วก็จะจากไปนะมันก็ต้องคิดถึงบ้างก็ให้ประมาณนั้นแต่ของเราเนี่ยต้องทำบุญ7 วัน ทำบุญ50 วันทำบุญ100 วันเนาะเนี่ยเป็นหลักเลยต้องทำอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเจ้าตายนี่ต้องบังคับให้ทั้งประเทศ เป็นเหมือนกันหมดนะอย่างกับที่กระทรวงเนี่ยมีช่วงที่ ใส่เสื้อเหลือง พอใส่เสื้อเหลืองทุกคนก็นุ่งกางเกง นะเมื่อก่อนนี้นุ่งกระโปรงมาต่อไปก็นุ่งกางเกงมาแล้วกางเกงก็เริ่ม เอวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆก็ติดพอถึงเขาเลิกนะ 2-3 ปีต่อมาเขาให้เลิกทุกคนก็ไม่มีใครนุ่งกระโปรงอีกแล้วนุ่งไม่ได้ มันมีความสุขอะสบายทำไปมาก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยมีระเบียบไปเดินเข้าไปดูแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเฮ้ยชุดนอนก็มาได้เว้ย <laughs> เขาก็แบบใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์กับการจากไปเนี่ยไม่ต้องไปเยอะนักไม่ต้องไปเยอะนักนะใครบางคนนะที่บ้านทำยังไงอย่างเงี้ยถึงได้บอกว่าแม้แต่กระดูกพ่อกระดูกแม่เนี่ยลอยได้ก็ลอยไปนะลอยได้ก็ลอยไปท่านจะได้ไม่ต้องมาห่วงว่าเฮ้ยกระดูกอยู่ตรงนั้นเราต้องไปดูแลลูกไอ้ลูกก็ทำอะไรสิ่งที่ก็พ่อแม่ช่วยด้วย ก็ไม่ต้องไปไหนกัน ใช่ไหมทุกคนก็ภาวนาอย่างเงี้ยพ่อแม่ช่วยด้วยจริงๆแล้วต้องบอกคิดอย่างเดียวว่าบุญคุณของพ่อแม่นะความกตัญญูที่เรามีต่อท่าน อาจช่วยทำให้เราเนี่ยโชคดีพ้นจากเคราะห์จากกรรมเอาแค่นั้นพอไม่ใช่พ่อแม่ช่วยด้วยเอาอยู่ที่คอเนี่ยก็เอากระดูกมา ทำพลาสติกนั่นไว้ก็นั่งภาวนาพ่อแม่ช่วยด้วย ไม่จำเป็นไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะต่อไปก็คือปิเยหิวิปโยโคทุโขความพลัดพรากจากสิ่งที่รักอันนี้มันก็ชัดอยู่แล้ว นะประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ชัดอยู่แล้วนะคะความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้มันก็ชัดอยู่แล้วนะอันนี้เรามาดูต่อว่าท่านก็ยังสอนต่อไปว่า <coughs> มันยังมีทุกข์อีกเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ เราคงเคยได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างคำว่านิพัททุกข์ นิพัททุกข์นะนิพัททุกข์นะเราก็เรียนพระพุทธเจ้าเราก็ต้องพยายามแปลตัวหนังสือนิพัทแปลว่านิ เนืองนิดเนืองเนืองเป็นประจำบ่อยๆนะตัวเนี้ยแปลว่าทุกเนี้ยมันมาประจำมาบ่อยมาอยู่เรื่อยเลยอย่างเงี้ยนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นทุกข์ประจำนะเมื่อกี้เราบอกว่า3ตัวเป็นเกิดแก่ตายเป็นทุกข์ประจำไอ้นี่ก็ประจำแล้วมันประจำยังไงก็คืออย่างเงี้ยอย่างที่เราเข้ามานั่งเนี่ย ตัวเราในอุณหภูมิที่เราอยู่ได้สบายๆเนี่ยก็คือ33ถึง35นี่อุณหภูมิตัวเราอยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเพราะนั้นเวลาที่เราไปอยู่ที่ไหน ที่อุณหภูมิน้อยกว่า33เราก็จะรู้สึกเย็นใช่ไหมรู้สึกเย็น แต่ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนที่มันเกิน35เราก็รู้สึกร้อน อย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาโลก นะเราก็ปรับตัวกับมันได้บางคนก็ไปทุกข์ซะอีกนะพอมันหนาวขึ้นมาก็ทุกข์ทำยังไงต้องหาเสื้อหนาๆมาใส่ต้องเอาผ้าห่มมาห่มถ้าไป ที่ที่มันร้อนทำไงก็ต้องใส่หมวกต้องใส่เสื้อบางๆต้องถือพัดไปด้วยบางคนก็ถึงก็ซื้อพัดลมตัวเล็กๆไปเป่านะเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาก็เลย เอาเสื้อวอร์ม นะเสื้อวอร์มข้างในไปปรับอากาศเอาเข้าไปสบายเลยตอนเนี้ยสบายไม่ต้องร้อนกันแล้ว <laughs> แต่คราวนี้ว่าไอ้คนจนน่ะ <laughs> นะคราวนี้บอกว่าไอ้ความจนเนี่ยมันวัด ความหนาวด้วย นะใครยิ่งจนยิ่งทนความหนาวได้มากนะนะว่าถนนใหญ่เลนถนนใหญ่เนี่ยทุกคนใส่เสื้อหนาวขนสัตว์เต็มไปหมดเลยพอมาถึงกลางซอยทุกคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตพอถึงกลางซอยทุกคนใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาไปถึงปลายซอย ถอดเสื้อเข็นของ ก็แสดงว่าความจนมันทำให้การปรับตัวง่ายขึ้นเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับนั้นมันเป็นทุกข์แต่เป็นทุกข์ไม่เยอะอ่ะอันนี้กลุ่มที่สองของกลุ่มนี้คืออะไร หิว กระหายหิวข้าวหิวน้ำนั่นเองกระหาย นี่ก็คือทุกข์ นิพัททุกข์แล้วเป็นยังไง ชินแล้ว หิวก็กิน กระหายก็ดื่มใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปห่วงมันมันเป็นทุกข์แต่ว่ามันเป็นทุกข์ประจำซึ่งเราแก้ไขมันได้เองอัตโนมัติชัดอยู่แล้วเราทำตัวนี้ได้อยู่แล้ว หิวก็กินเนี่ยกินแล้วมันก็เป็นความสุขนะไม่ทุกข์แล้วเพราะว่าตอนที่ทุกข์นั่นก็คือโอ้ยมันหิวมันอยากกินของในกายมันหมดแล้วอ่ะอันนี้ไปถึงอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือกลุ่มนี้เราก็แก้ไขมันได้เองอัตโนมัติ นะเพราะถ้าใครไม่เข้าใจตัวนี้ก็ลำบากก็คือว่าปวดฉี่ปวดอึ มันก็เป็นวิภัตทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกคนแก้ไขทุกข์นี้ได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ไม่ได้ยากเย็นสำหรับเรา เป็นอยู่ตลอดทุกวัน ทุกวันนะ ได้กลุ่มหนึ่งแล้ว ต่อไปก็คือท่านก็ยังสอนอีกคำว่า สันตาปะทุกข์นะเรียกว่าสันตาปนะเป็นไทยก็คือสันดาป ถ้าแปลอย่างนี้ ก็อาจจะฟังง่ายขึ้น สันดาปแปลว่าเผาไหม้ ใช่ไหมเผาไหม้คำว่าเผาไหม้ของพุทธเจ้าเนี่ยก็คือกิเลส กิเลสคืออะไรกิเลสก็คือกิเลสสามสายก็คือโลภะ โทสะโมหะ เพราะฉะนั้นคำว่าสันดาปทุกข์ก็หมายความว่ากิเลสมันมาเผาใจ โลภอยากได้โทสะโกรธนะโมหะความไม่รู้ ความไม่รู้จริงเพราะฉะนั้นคำตัวนี้ พอเราทุกข์เพราะเราอยากได้นะเห็นนาฬิกาในนั้นมันสวย นะแต่มันแพงแต่มันอยากได้มันจะทำยังไงก็มันนะยิ่งไม่มีเงินซื้อยิ่งอยากได้เดินมาดูมันบ่อยๆนะแต่ถ้ามีเงินซื้อพอซื้อไปเสร็จปุ๊บไปถึง บ้านแล้วก็มีความสุขกับมันพักหนึ่งพอไปเจอที่มันสวยกว่านี้ ก็อยากได้อีก อย่างกับเพื่อนผมนะผมสงสารมันจังเลยเพื่อนคนรวยนะ ไปซื้อโรเล็กมา โอ้ของมันนี่ มันรักของมันมโหฬารเลยนะอยู่ๆมาวันดีคืนดีมันเสีย โอ้โหไปที่ไหนก็ไม่ได้นะร้านทั่วตลาดเนี่ยทั่วไปไม่มีใครซ่อมได้ต้องไปศูนย์ของเขา ศูนย์ของเขาก็บอกว่าถ้าเป็นของคุณรุ่นเนี้ย ต้องเอาอะไหล่มาจากเมืองนอก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาเครื่องนี้ไว้เนี่ยประมาณ3 เดือนถึงจะได้อะไหล่มา เที่ยวไลฟ์เที่ยวคือโทรไปถามเขาตลอดทุกข์มากเลยนะ ทุกคนอะไรไม่รู้นะไอ้ความอยากเนี่ยนะมันทำให้ทุกข์ก็สิ่งที่บอกว่าถ้าสมมุติเราของสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเห็นไหมพอมันเป็นของเพื่อนผมแต่ผมไม่ได้ทุกข์เลย กับสิ่งที่มันมีมันอยากได้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยกิเลสมันมาเผาเรานะอยากได้โกรธคนอื่นแล้วก็ความไม่รู้มันทำให้เราเป็นทุกข์อันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะก็ทำความเข้าใจไว้เอาต่อไปอีกตัวหนึ่ง เราเรียกว่าวิปากะทุกข์หรือวิบาก <laughs> วิบาก ทุกข์ตัวนี้คือทุกข์อะไร กรรมเก่า
อืม
ที่เราทุกข์อยู่เนี่ยบางทีอยู่ๆดีๆก็ไม่รู้มันมายังไงนะอยู่ๆดีๆก็หัวชนโน่นชนนี่เป้งเป้งหัวแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกข์ แล้วไม่รู้ว่าคืออะไรก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่เราไปทำเข้ามาชาติปางก่อนมันก็ตามมาจนกระทั่งทันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นผล ทุกข์ตัวนี้เป็นผลหาสาเหตุก็ไม่ได้นะว่ามันมาจากไหนเพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องมาที่นี่แล้วก็นั่งสวดนะอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรกันเยอะๆนะเพื่อให้ใครก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ๆเราแล้วเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ใช่ชั่วเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนที่ไปทำเขาเนี่ยตอนนี้เรากำลังพัฒนาจิตตัวเองให้สูงขึ้นเพราะนั้นเขาก็ฟังเราบ่อยๆแล้วก็อาจจะเห็นว่า ถ้ามันดีอย่างนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ นี่ก็คือวิบากนะผมเข้าใจครับ ต่อไปมีคำอยู่คำหนึ่งที่ สหคตะ ทุกข์ คืออะไรก็ไม่รู้นะสหคตะสหแปลว่า
รวม
รวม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  นะอย่างนี้เรียกว่ามาเป็นแพ็กเกจ นะ พ่วงมาด้วย ถ้าเอาลาภไป เอาทุกข์ฝากไปด้วย ที่เราเรียกว่า โลกธรรมแปด นึกออกไหมโลกธรรมแปด ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ได้สรรเสริญ มีนินทา ได้สุข พ่วงทุกข์ไปด้วยเพราะนั้นไอ้แปดตัวเนี่ยเป็นโลกธรรมเพราะนั้นสหคตะทุกข์เนี่ยหมายความว่าทุกครั้งที่ท่านได้ไอ้สี่ตัวเนี้ยท่านก็พ่วงไอ้สี่ตัวหลังไปด้วย นั่นก็คือสห ไปเป็นแพ็กเกจกลายไปกลายเป็นพวงเพราะฉะนั้นใครที่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง จำไว้เลยว่า มันก็มีไอ้ตัวที่เสื่อมมาด้วย เสื่อมมาแรกเลยก็คือว่าไอ้คนที่มันอยากจะได้พร้อมๆกับเรา อันแรกเลยมันลุยเราแล้ว มึงดีกว่ากูยังไงใช่ไหมดีกว่ากูยังไงแค่ขึ้นไปเท่านั้นแหละยังไม่ทันจะขึ้นเลยนะแค่เขาบอกว่ามึงได้แค่นั้นแหละโดนแล้วลุมอุตลุด นะก็คือว่าได้แล้วก็เสื่อมได้แล้วก็เสื่อมนะ ใคร เจ้านายชมโอ้ยคนนี้มันทำงานเก่งเก่งงานเนี้ยที่ให้ไปมันสำเร็จ
นั่นแหละครับ
อีกหลายคนบอกว่า
เป้า
กูก็สำเร็จทั้งนั้นแหละที่มึงส่งมากูก็สำเร็จทั้งหมดนั่นแหละมันไม่ชมกูมั่งใช่ไหมเพราะฉะนั้น
เป้าเป้า
ปากก็สรรเสริญไอ้นี่ไปไอ้พวกนั้นก็ในใจก็นินทาตามมานะทำไปมาก็เลยโดนไอ้คนพูดชมเขาด้วยว่ามึงลำเอียง ใช่ไหม
เจ้านายชงเป้าขึ้นมาให้ไอ้ลุมทุบ <laughs> เอา ชมสักหน่อยเดี๋ยวมันเดินมันโดนลุม
คือบางทีเนี่ยลูกน้องมันรู้อยู่แล้วถ้าเจ้านายตรงเนี่ย
มี
ว่าไปเลย วันนี้มึงทำดีดีไปเลยวันนี้มึงทำชั่วด่าไปเลยถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยนะไม่มีใครว่าเลยแม่งจะโหดขนาดไหนก็ช่างมึงขอให้มึงตรงก็แล้วกัน ใช่ไหมเวลากูมาสายด่าแล้วนะ บางทีบางคนเนี่ย เขียนมาที่โต๊ะเลย มาเมื่อไหร่ไปพบ มาเมื่อไหร่ไปพบ <laughs> มันก็เสียวสิเกิดเสือกมาเที่ยง เกิดเสือกมาเที่ยงแล้วก็ไป แต่ พวกมันไอ้คนที่มันชอบเนี่ยไม่เคยเรียก มาพร้อมๆกันนั่นแหละโดนอยู่คนเดียว นี่ก็เรียกว่าลำเอียงนะก็ควรโดนหรอกนะคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะ จำเป็นมากที่เข้าใจว่าสิ่งที่เราได้มานะสิ่งที่เราได้มาอย่างกับผมไปเรียนตอนม.1 นะม.1 พอตอนไปปลายปีก็มีบ้านด้านหนึ่งเขาถูกหวยรางวัลที่1ก็มีลูกชายอยู่ 3-4 คนแต่ละคนละคนเนี้ยอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยานะก็ซื้อเรือหมดเลย เรือลากเรือจูงเรือ <coughs> ขนของเรืออะไรก็ไม่รู้ ก็รับจ้างเขาเรียกว่าเป็นคนรวยของดังนั้นเลยปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ทันจบม.6 จากที่นั่นเลย โทรมหมดแล้วทุกอย่างถูกเขายึดหมดล้มละลาย เพราะฉะนั้นการที่ มีลาภ มันก็มีเสื่อมนะทำให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยไม่นานเลย คนถูกหวยรางวัลที่1เนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องมากมายมหาศาลเลยในความรู้สึกก็เพราะของมันถูกใช่ไหม แต่ไม่น่าเชื่อแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกลูกหลานไม่กี่คนเนี่ยขานบรรลัยหมดภายในเวลา 3-4 ปีเอง ไม่น่าเชื่อเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้ไม่น่าเชื่อผมก็มานั่งคิดเหมือนกัน นี่มันจริงๆนะได้ลาภมันก็เสื่อมลาภนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าปฏิบัติธรรมเสียก็จะรู้ว่ามันควรจะแบ่ง ใช่ไหมสิ่งที่ได้มาเป็นหลายๆเรื่องด้วยกัน นะจะลงทุนจะกินจะเก็บนะจะไปทำอะไรต่ออะไรก็ลองคิดคำนวณไว้นะไอ้นี่ไม่เลยนะพอมันมีมาก็ลุยกันอุตลุดหมดแล้วในที่สุดไม่นานก็หมดอันนั้นก็ได้ลาภก็เสื่อมลาภ อ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่ง นี่งง ทุกขขันธ์นะทุกขขันธ์นะถ้าแปลไปตามตัวขันธ์แปลว่ากอง ทุกแปลว่าทุกแปลว่ากองทุก อันนี้ไอ้ตรงนี้มันก็มาอยู่ตรงหน้า11บรรทัดสุดท้าย แล้วเขียนว่าสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา นี่ก็คือทุกขขันธ์ หมายความว่านะถ้าแปลของพุทธเจ้า ก็แปลไอ้ขันธ์นี้ว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าของเราก็คือชีวิตเราเนี่ยขันธ์ห้าเป็นทุกข์เพราะนั้นในหน้าต่อไปนี้ก็จะบอกไว้เต็มไปหมดว่าขันธ์ห้าคืออะไรได้แก่สิ่งต่อไปนี้รูปูปาทานขันโทขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป นะเพราะฉะนั้นก็คือตัวทุกขันธ์ตัวนี้ก็คืออุปทาน อุปทานทั้งห้า รูป ก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์สัญญาก็เป็นทุกข์สังขารก็เป็นทุกข์วิญญาณก็เป็นทุกข์อุปทานนะอุปทานยึดมั่นมันติดอยู่ในขันธ์นะทั้งขันธ์ห้าเนี่ยเพราะนั้นทุกขขันธ์ก็คือขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ต่อไป ตัวนี้ก็ ตรงตัวสังขารขันธ์ อันนี้หลายคนบอกสังขารแปลว่าอะไร สังขารมีคำแปลอยู่เยอะแยะหมดนะ ถ้าสมมุติว่าที่เวลาที่เราหันมาดูหน้า10เนี่ยเขาบอกว่าสัพเพสังขารานิจจา หมายความว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงก็แสดงคำว่าสังขารเนี่ยแปลว่าขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้านะ ไม่เที่ยง นะขันธ์ทั้งห้าไม่เที่ยงแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าสังขาร สังขารขันธ์ สังขารขันธ์หมายความว่ามันเป็นเจตสิก ที่เป็นสังขารแปลว่าปรุงแต่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจศัพท์พวกนี้แล้วเราก็จะพอเข้าใจว่าในชีวิตเรามันต้องเจอโน่นเจอนี่เอาตัวสุดท้าย
พอสังขารเมื่อก่อนสังขารคำเดียวนี่ผมเวียนหัวมากเลย
ใช่
แปลไม่ถูก ไอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเมื่อก่อนตอนแรกเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ทำไมกลายเป็นอย่างนี้
คือคำว่าสังขารสังขารอย่างเดียวแปลว่า
รวมตึก
คนไทยเนี่ยแปลว่าร่างกาย
กาย
โอ้ยสังขารหนอ <laughs> ก็รู้เลยว่าร่างกายไม่ดีใช่ไหมแต่พอบอกสังขารขันธ์มันเน้นลงไปเลยว่านี่ก็คือตัวปรุงแต่งนะเอาแค่นั้นนะอ้าวทุกขทุกขตานะฟังแล้วงงทุกขทุกขตาหมายความว่าความทุกข์
ใช่
นั่นแหละเป็นทุกข์ นะ ความทุกข์น่ะเป็นทุกข์นะคราวนี้ความทุกข์ที่คุยกันไว้หลายครั้งว่ามันมีสองความหมายได้ไหม ความหมายปกติเลยก็คือว่า ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ นะ นั่นก็คือรากฐานของมันเข้าใจตัวนี้เราก็เรียกว่ารู้จัก ทุกข์ แต่พออีกตัวหนึ่งมันแปลว่า สิ่งที่ทนได้ยาก หรือมันไม่ทนกับความร้อนความเย็นความหนาวก็คือความไม่ทนนั่นเองทุกข์ก็คือความไม่ทนหรือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้จะว่าผมของเราเนี่ยมันไม่ดำอยู่อย่างนี้ทั้งชาติหรอกมันก็ขาวฟันเรามันไม่อยู่ครบทั้ง32นี้เราไม่ช้ามันก็เหลือ28อย่างเงี้ย <laughs> ก็เข้าใจคำพวกนี้นะเพราะฉะนั้นคำว่า ทุกข์ของแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจว่าทุกข์คืออะไรไอ้ทางเนี้ยทุกข์คือความรู้ความเห็นในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยทุกข์ด้านเนี้ยออกไปทางเน้นไปทางปัญญา สิ่งที่ทนไม่ได้เนี่ย นะมันเป็นไตรลักษณ์ นะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นแปลตรงๆตัวแบบตัวนี้ไม่ได้แต่ตัวเนี้ยมันไปเชื่อมกับตัวนี้ นะไอ้ตัวพวกนี้ที่เราเห็นว่ามัน ไม่สบายกายไม่สบายใจอ่ะจริงๆแล้วแต่ละอย่างละอย่างพอหยิบขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้นานหรอก อย่างเงี้ยถ้าทำความเข้าใจอย่างนี้ง่ายๆก็จะเริ่มมากขึ้นดีขึ้นอ่ะอย่างมีเวลานิด คราวนี้คุยเรื่องทุกข์มาเยอะ แล้วทุกข์มันไม่ดีทั้งหมดเหรอจริงๆแล้วไม่ใช่ พุทธเจ้าจะสอนไว้เลยว่ายิ่งเจอทุกข์ยิ่งดี ยิ่งเจอทุกข์ยิ่งดีอ้าวข้อหนึ่งของการเจอทุกข์ก็คือว่า มันเป็นการทดสอบ ทุกข์เมื่อไหร่ให้เข้าใจไว้ว่า เรายังไม่พ้นทุกข์เรายังอยู่ในวัฏฏะสงสารยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะนั้นทำยังไงถึงจะไม่มีทุกข์นะเพราะนั้นเป็นบททดสอบถ้าคุณยังพ้นมันไปไม่ได้แสดงว่าคุณก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันเป็นบททดสอบของโลกเพราะนั้นเกิดมาทุกคนมีทั้งนั้นนะอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้นะครับ ตัวที่สองก็คือ ความดีของมันก็คือว่า มันทำให้เราเข้าใจคำว่ากรรม มันมีกรรมเดิมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราทำยังไงไว้ มันก็ตามมาก้อนหนึ่ง ซึ่ง เราก็ยอมรับว่าไอ้ก้อนนี้ที่มันมาเนี่ยเป็นวิบาก เราก็ต้องใช้มันโดยที่ไม่ต้องไปบ่นอะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องอะไรยอมรับสภาพมันไปแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือว่ามันมีก้อนหนึ่งเป็นทุกข์ใหม่ เราจะไม่ให้ทุกข์ใหม่เนี่ยไปใส่เพิ่มทุกข์เก่าให้ทุกข์เก่ามันค่อยๆละลายหายไปนะทำเขาไว้10อย่างนะค่อยๆโดนไปทีละอย่างละอย่างไม่รู้ก็โดนไปเรื่อยๆนะช่างมันแต่ว่าไอ้ใหม่ที่มันเกิดมาเนี่ยขอให้มันเป็นกรรมดี นะเป็นกรรมดีที่เรียกว่าทานศีลภาวนานะตรงนั้นนะเป็นกรรมสร้างกรรมดีไว้นะยังมีเวลาก็ทำเสีย ข้อต่อไปก็คือ ทุกข์ มันทำให้เราสร้างบารมี มันทำให้เราสร้างบารมีนะทุกครั้งที่เราเจอทุกข์นะเราต้องมีขันติ นะเราก็ต้องมีความเพียร นะเราก็ต้องทนกับมันสู้กับมันนะ เมื่อเราตั้งใจจะสู้กับมันพอเราพ้นจากมันแล้วมันเป็นการสร้างบารมีบารมี30ทัศของเราที่เราท่องกัน10ตัวเนี่ยนะไม่ว่าจะขันติไม่ว่าจะอุเบกขาไม่ว่าจะบวชไม่ว่าจะทำอะไรทั้งหมดเนี่ยนะมันก็เป็นการสร้างบารมีเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่มันเราเจอทุกข์พอเราเจอทุกข์เราก็เอาไอ้10ตัวไอ้บารมี30ทัศเนี่ยเอามาจับ พอเราจับแล้วพอมันผ่านมันไปได้มันกลายเป็นบารมีของเราในการสร้างสมบารมีนะครับ อีกตัวหนึ่ง ทุกข์ เขาบอกว่ายิ่งเจอทุกข์ยิ่งดีเพราะว่าทุกข์นั้นนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อไหร่ที่ท่านเห็นทุกข์ ให้เห็นธรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนธรรมดาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเห็นธรรมก็หมายความว่าเห็นทุกข์แล้วก็ต้องเข้าใจว่าทุกข์นั้นมันเกิดที่ไหนเกิดจากอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราคุยกันมาเนี่ยแต่ทุกข์ทั้งหมดนั้นมันเป็นไตรลักษณ์ มันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังมันเป็นอนัตตานะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ธรรมก็คือธรรมชาตินะ มันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายนะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นธรรมว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ช้าเราก็ต้องจากร่างกายนี้ไปนะเรามาอาศัยเขาอยู่นี่อย่างเงี้ยเราก็เห็นธรรมนี่ก็คือความดีของทุกข์นะส่วนตัวสุดท้าย ก็คือปัญญาหลายคนงงว่ามันจะเกิดปัญญาได้ไงหมายความพอเจอทุกข์นะทุกคนก็กลัวทุกข์ต้องคิดนะ ต้องใช้กระบวนการคิดว่านี่คือทุกข์นะแล้วก็หาทางออกจากทุกข์ใช้วิธีการว่าจะทำยังไงนะมาปฏิบัติธรรมนี่ก็คือการออกจากทุกข์คราวนี้ปฏิบัติไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อยจนกระทั่งหลุดนะพ้นทุกข์นะอย่างที่เราเป็นอยู่นะมันก็จะเกิดปัญญาว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้แล้วใช้อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยทุกอย่างนี้แก้อย่างนี้ทุกอย่างนี้แก้อย่างนี้นะเหมือนกับว่าที่เราเป็นนิวรณ์ห้า เรารู้ว่าทุกนิวรณ์ห้านี่คืออะไรและเรารู้วิธีแก้นิวรณ์แต่ละตัวละตัวใช่ไหมเราก็จะหลุดเข้าไปเข้าเป็นสมาธิเข้าเป็นฌานได้ เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นในการจะแก้ปัญหาเพราะนั้นนี่คือ ข้อดีนะข้อดีของทุกข์เอาแค่นี้ก่อนนะขอเจริญในธรรม แต่ละเรื่องเยอะแยะไปหมดเลย
ทุกอย่างเดียวดีหลายวันนะยังไม่จบ
ต้อง